สวัสดีญาติธรรมทุกท่านที่อยู่บนโลกใบนี้เนี่ยนี่คืออาจารย์สุดสอนวิชัยนะผู้เป็นพระอรหันต์ตันติปัญญาญาณนะมี หน้าที่ที่มาหรือสัตว์ขนสัตว์บนโลกใบนี้นะจงฟังให้ดีจงฟังให้ดีนะมาวันนี้พามาสถานที่นอกสถานที่ ที่นี่คือวัดเขาเขียวอยู่ข้างบ้านอาจารย์สุดเองอ่ะไป นะอยู่ข้างบ้านอาจารย์สุดเองนะ นะ คลิปนี้นะคลิปนี้เนี่ยนะ ตั้งชื่อเรื่องไว้ว่านะ ตั้งชื่อเรื่องไว้ว่านะ มอบกายถวายชีวิต มอบกายถวายชีวิต มีศรัทธาอย่างแรงกล้า ถึงจะบรรลุธรรมได้จะบอกให้อามา เดินมา ตรงนี้เป็นบนเขานะข้างล่างนะข้างล่างเป็นบ้านอาจารย์สุดนะอยู่ใกล้วัดนะ อยู่ใกล้วัดนะอ้าว
ท่านอาจารย์ บันไดขึ้นสูง
อะไรนะไม่เข้าใจ
บัน บันไดสูง เดี๋ยว
ฮะ
บันไดมันสูง เดี๋ยวมันลื่น อ่า
ผมไม่เข้าใจอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว นี่คือปัจจัตตังรู้ด้วยเฉพาะตนเอง ถ้าเรารู้สึกสัมผัสแล้วเรารู้ด้วยตนเองนี่คือปัจจัตตัง เข้าใจด้วยตนเอง ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เข้าใจว่าความบอกเล่าความกล่าว นะภาษาจะเป็นอะไรก็ได้นะบอกให้ถ้าเข้าใจจุดนี้บรรลุธรรมไปเลย นะเอามา เอาค่อยขึ้น ตากล้องไม่ต้องถ่ายดีมากจับให้ขึ้นมาเดี๋ยว เดี๋ยวร่วงนะจับจับให้ขึ้นมาอ่าเร็วไวหน่อย นะคลิปมันจะยาวเกิน โอเคหรือยัง ไม่เป็นไรโอเคหรือยังอ่ามาเดี๋ยวพาไปกราบพระพุทธเจ้าหน่อย อืม กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม สำนึกบุญคุณของท่านและสำนึกใน คำชี้แนะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นี่แล้วก็จะมี เข้าไปข้างในนู่นน่ะนะมันจะมีรอยพระพุทธบาท จำลองจำลองนะอยู่ข้างบ้านอาจารย์สุดเดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้เป็นเป็นบนเขานะบนเขา เป็นบนเขา นะ เข้าไปใกล้หน่อยมันไม่ได้ยินเสียงเออมันเป็นบนเขา นะบนเขาเป็นเขาเรียกว่า เขาเขียวหรือวัดเขาเขียว นะถ้าใครจะมาหาอาจารย์สุดนะ พิมพ์ Google ไปเลยวัดเขาเขียว นะตำบลหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรีแค่นี้แหละ นะ นี่มันก็มีที่นั่งด้วยนะมีที่นั่ง มีที่นั่งนะมีที่นั่ง ช่วงเอ่อ ช่วงเทศกาลน่ะช่วงเทศกาลน่ะ นะพม่าเยอะพม่าเยอะแถวนี้พม่าทำงานเยอะมากเลย อ่ะ อ่ามานี่มานี่มานี่อ่าทางนี้อ่ะเต็มตัวไหมเห็นไหม หล่อหรือยัง <laughs> เออนะ เออที่อาจารย์สุดเดินนะเดินขึ้นมาเนี่ยแล้วแล้วก็มีตากล้องถามว่าบอกมีตากล้องบอกว่า มีตากล้องบอกว่าท่านอาจารย์นะระวังบันไดมันชันนะ อาจารย์สุดไม่เข้าใจงงไม่เข้าใจ นะพอพอพูดรอบที่สองอาจารย์สุดก็ไม่เข้าใจ นะแต่พออาจารย์สุดเดินมาถึงเสร็จปุ๊บได้จับบันไดขึ้นอ้อกูรู้แล้ว กูรู้แล้ว นี่คือปัจจัตตังของใครของมัน นี่คือปัจจัตตังของใครมันรู้ด้วยเฉพาะตนเอง ไม่ใช่คำบอกเล่า ถ้าเข้าใจตามคำบอกเล่านั้นโง่งี่เง่านั่นแหละ โง่งี่เง่ายังเชื่อในภาษาสมมุติอยู่รู้ตัวไหมอืมถ้าใครเข้าใจในบรรลุธรรมคลานมากราบตีนกูที่บ้านเลยอ่ะมาดู เออดูดูนะ เออ บ้านอาจารย์สุดนะนะบ้านอาจารย์สุดนะคือหลังคาสีน้ำเงินเห็นไหม เห็นไหมเห็นหลังคาสีน้ำเงินไหม เห็นไหม อ่าอ่าหลังคาสีน้ำเงินนะหลังคาสีน้ำเงินนะหลังคาสีน้ำเงินนะนะ นะหลังคาสีน้ำเงินนะในบ้านอาจารย์สุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วถัดไปด้านบ้านก็เป็นบ่อน้ำนะ อ่าตรงนี้คือโบสถ์เห็นไหมเนี่ยใกล้ๆเนี่ยนี่นี่ที่แดงนี่คือโบสถ์นะคือโบสถ์นะโบสถ์จากนู้นก็ขึ้นมาไม่รู้กี่ขั้นนะจากนี้ขึ้นมาถ้าใครเดินอย่างนี้ถ้าใครมีรถก็ขับขึ้นมาข้างบนเลย นะขึ้นมาทางเนี้ยมาข้างบนเนี่ยมานี่มานี่อ่ามามานี่มานี่นี่อาจารย์สุดจอดรถตรงนี้ อ่าอ่าอ่าอาจารย์สุดก็จอดรถตรงนี้นะทีนี้มองเห็นวิวนะเห็นวิวทิวทัศน์ในวิวทัศน์ทั่วเมืองปราณเลยเนี่ย นะไล่เลยจากนี้วืดมาเนี่ยทั่วเมืองปราณเลย อืม มานี่มานี่มานี่ตากล้องมานี่ นี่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 ตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหมสีเขียวฟ้าฟ้าเนี่ยตรงนั้นนะเป็นสนามกอล์ฟของของของค่ายธนรัตน์นะอาจารย์อยู่ที่นี่เมืองปราณเมืองค่ายธนรัตน์เมืองทหารอืม นะเห็นไหมเห็นชมวิวทิวทัศน์เห็นไหมสวยงามไหมถ้ากลางคืนนี่สวยกว่านี้ นะกลางคืนสวยนี้สี่แยกอยู่นู่นตัวเมืองอยู่นู่น นะตัวเมืองอยู่นู่น นะอ่ะโอเคทีนี้คุยธรรมะกันหน่อย เออ นะ การมอบกายถวายชีวิตการมอบกายถวายชีวิต การมอบกายถวายชีวิตนะ นะ เอาวันนี้ โอเค นะการมอบกายถวายชีวิต และมีศรัทธาอย่างแรงกล้า นะคลิปนี้ที่พูดให้ฟัง การที่จะบรรลุธรรมได้ต้องมี แรงศรัทธาอย่างแรงกล้าแล้วก็มอบกายถวายชีวิตเลย ความหมายคืออะไร อาจารย์สุจะเล่าให้ฟังความหมายคืออะไร มอบกายถวายชีวิตไม่ใช่ไปไปมอบกายให้พระอรหันต์นะอย่างนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่มันไม่ได้มีความหมายตรงตรงแบบนั้น การมอบกายคือว่าเรามีความตั้งใจจริงที่จะบรรลุธรรม คือมอบจิตมอบใจให้ให้การฟังธรรม คือการมอบจิตมอบใจในการฟังธรรมให้ฟังธรรมให้เข้าใจ ให้เข้าใจให้ถึงแก่นมันจริงๆนะให้ถึงแก่นให้จนเป็นปัจจตังของมันจริงๆอย่างเงี้ย เออ นะ ส่วนศรัทธาอย่างแรงกล้าเมื่อพวกมึงต้องเชื่อว่ากูเป็นพระอรหันต์จริงๆจะพามึงไปนิพพานจริงหลุดพ้นจริงๆ ไม่ใช่มาฟังใน YouTube แล้วเออฟังไปฟังมาฟังเออผมไม่เข้าใจ เออผมฟังอาจารย์สุดแต่ไม่เข้าใจ เออ เออหรือฟังพอฟังอาจารย์สุดแล้ว ก็อยากมีคำถามว่าผมอยากจะถามอาจารย์สุดกูบอกว่าถ้ามึงถามกูแสดงว่ามึงไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แสดงว่าไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าฟังน้อยฟังมากมันต้องฟังมากหน่อย นะฟังมากหน่อยแล้วก็น้อมนำเนี่ยพวกมึงน่ะไม่เปิดใจเลยเวลาฟังธรรมเวลาฟังอะไรจะไม่เปิดใจเลยกันมันต่อการเปิดใจคือนอบน้อมจริงๆคลานมากราบตีนเลยต้องเชื่อว่าคุณพระอรหันต์จริงๆต้องนอบน้อมจริงๆนะลูกศิษย์หลายๆคนเข้ามากราบกูแล้วก็มาเจอกูแล้วแล้วกูก็ไปหาแล้วนะไม่ใช่ว่า เออไปฟังใน YouTube แล้วเออเขาพูดอย่างนี้อย่างนี้แล้วเข้าใจบอกโง่ละ นะ โง่ละ คำทุกคำบนโลกใบนี้ นะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอยู่เลยกูบอกให้ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอยู่เลย นะถ้าเอาแบบสมมุติสมมุติกันนะมันใช้ได้แค่ บางอย่างบางเรื่องเท่านั้นเช่น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ย มันใช้ได้แค่บางครั้งบางเรื่องบางราว ไม่ใช่ได้ใช้ได้ประโยชน์หมด มึงเกิดมามึงต้องมีดูดนมจากแม่มึงเกิดมาต้องดูดนมจากแม่ก่อน มึงต้องดูดนมจากแม่ก่อนแม่ต้องดูแลก่อนก่อนมึงจะพ้นไปก่อนที่ ออกมาทำมาหากินได้ต้องดูพ่อแม่ต้องดูหมดไม่มาหมูหมากาไก่หรือสัตว์ ต้องดูลูกก่อน ถามมึงพึ่งไหมล่ะ ไม่พึ่งคนอื่นเลยการหายใจ เข้าไปเนี่ยพึ่งไหมออกซิเจนไฮโดรเจนออกซิเจนพึ่งไหม นะดังนั้นคำทุกคำบนโลกนี้ไม่ใช่ว่าจะตรงตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ไม่ใช่อย่างนั้น โง่งี่เง่าไปแล้ว นะ โอ้คนมันมันปัญญาน้อย ปัญญาน้อยก็ฟังมากๆนะปัญญาน้อยก็ฟังมากๆนะ เรา จะรู้ได้อย่างไรอย่างไรว่าเราอะ เริ่มจะเข้าใจแล้ว เริ่มจะเข้าใจแล้ว ในคลิปอาจารย์สุดออกไปเยอะออกไปมากแล้วมีอยู่คลิปหนึ่งนะ จะรู้ได้ยังไงว่าเราเราเราอะ เริ่มเข้าใจแล้ว การเข้าใจเนี่ยคือการเอะใจ เอะใจรู้สึกว่าเรากำลัง คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ เอะใจว่าเอ้ยทำไมต้อง ขออนุญาตภาษามาใช้เออเอะใจแล้วเนี่ยเป็นพื้นฐานที่พาเรามา พาเรามานะแล้วก็เอะใจเห็นรู้เห็นความคิดไปเรื่อยๆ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 ความคิดคือเพื่อพูดคือประตูสู่นิพพาน คือประตูสู่นิพพานยังไม่ได้เข้านิพพานนะจะบอกให้ พอ นะเป็นแค่ประตูเฉยๆ นะ ถ้าใครเข้าใจตรงนั้นอ่ะเห็นไหม เข้าใจตรงประตูอ่ะไอ้ตรงอ่ะบันไดเดินขึ้นมาน่ะ ตรงบันไดเดินขึ้นมาน่ะที่อาจารย์สุดพูดย้อนไปฟังหลายๆรอบย้อนไปฟังหลายๆรอบ นะ แล้วทุกคลิปของอาจารย์สุดต้องฟังทุกคลิป เพราะอธิบายชัดเจนแล้ว นะ ยอมมอบกายถวายชีวิต นะก็คือ มีความตั้งใจจริงเอาจริงแล้ววะ เราจะเข้านิพพานในชาตินี้ไม่มาเกิดไม่มาตายอีกนะ บรรลุถึง ขั้นธรรมมันสูงสุด เราต้องเอาจริงอย่างกันอย่างนั้น นะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยมอบกายไปไปมอบให้พระอรหันต์โง่แล้วนะไปมอบให้พระอรหันต์ไปไปไปมอบให้พระอรหันต์ไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะแบบนั้น นะไม่ใช่เป็นแบบนั้น นะ ทีนี้ ศรัทธาอย่างแรงกล้ามึงต้องเชื่อกูเป็นพระอรหันต์นอบน้อมมันจริง ถ้ามึงไม่นอบน้อมนะประตูใจมึงจะไม่เปิดถ้าไม่นอบน้อมประตูใจมึงจะไม่เปิด ถ้ามึงรู้ว่ากูเป็นพระอรหันต์มึงต้องกราบตีนกูไอ้เหี้ย เออ ไม่ใช่ครับคำไม่ดีหรอกนะหลุดปากไปเองอ่ะรู้ตัว <laughs> เออ นะ มันมันมันต้องนะมันต้องเข้าใจจริงๆมันต้องเข้าใจนะเข้าใจว่าใครเป็นใครแล้วถือว่าเรา นี่มีพ่อมีแม่ นะถ้าเราเชื่อว่าพ่อแม่เป็นพ่อแม่จริงๆเนี่ยจะเราเคารพนับถือ หรือว่าไปโรงเรียนเราเชื่อว่าเขาท่านเป็นอาจารย์สั่งสอนเราเราต้องเคารพนับถือไม่ใช่พูดมาก็ไม่ใส่ใจก็ฟังไปงั้นๆแล้วมันจะได้อะไร บอกไม่มีทางประตูใจไม่เปิด นะมีตัวนี้ที่ขวางกั้นพวกเราทุกคนนะมีตัวนี้ที่ขวางกั้นพวกเราทุกคนนะ ขวางกั้นพวกเราทุกคนนะเอามา ตีละครั้งหน่อยนิดนึงว่า โอ้สามร้อยหกสิบองศาหมุนมานี่ตีละครั้งหน่อย อ่าส่งสัญญาณแล้วอืม อ่าส่งสัญญาณแล้วนะ นะส่งสัญญาณให้พวกเธอนะญาติธรรมทั้งหลายให้จงฟังนะ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะเอาไปฟังบ่อยๆเอาไปฟังบ่อยๆนะฟังบ่อยๆนะต้องเปิดประตูใจตัวเองต้องเปิดประตูใจตัวเองต้องเชื่อมั่นและศรัทธาต่อผู้ที่ชี้แนะนำทางถ้าไม่คิดว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องมาฟัง นะ ถ้าคิดว่าใช่ก็ฟังบ่อยๆนะฟังบ่อยๆนะฟังบ่อยๆถ้าไม่เข้าใจจริงๆมากราบตีนอาจารย์สุดที่บ้าน ได้เลย นะลูกศิษย์มาเยอะละ ไว้หน่อยใต้ช่าง เนี่ยไม่ไกลเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยไม่ไกลเนี่ยนี่ตรงเนี้ย นะเวลาเอ่อ เวลา เวลาจะมาก็โทรถามอาจารย์สุดได้แล้วก็เอาง่ายๆถ้ามาแบบไอ้เหมือนไอ้อนุลูกศิษย์อาจารย์สุด มามาแบบ เดินมาเลยนะเดินมานะนุเดินมาเลยนะอนุเดินมานะเดินมาแล้วมากราบตีนกูยังไม่รู้ว่าเป็นใครอ่าลูกศิษย์กู เออ โอ้บรรลุธรรมไปแล้วอยู่สบายสบายชิวๆแล้ว นะเลิกสอนคนเลิกสอนใครแล้วอยู่แบบชิวๆอยู่แบบบ้านๆแล้วพอแล้วชีวิตนี้ ขนาดบอกให้มาเป็นเลขานะโอ้โหไม่เอาแล้วท่านอาจารย์พอแล้วชาตินี้เออพออยู่แบบมีความสุขพออ่าไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันนะ นะเนี่ย พิมพ์ไปเลย Google เนี่ย วัดเขาเขียว ตำบลหนองตาแต้มอำเภอปรานบุรีปุ๊บ Google จะวิ่งมาพลาดพลาดมองเลยเออไม่ได้ยาก สมัยนี้โลกโซเชียลสบายสบายนะนะจงฟังให้ดีนะจงฟังให้ดีจงน้อมนำน้อมนำฟังนะน้อมนำฟัง ภาษาเขาไว้ใช้เพื่อชั่วคราวชั่วคราวเป็นแค่ขอนไม้ลอยน้ำแค่นั้นเองอย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับมันนะนะพอขึ้นฝั่งขึ้นบกไปแล้วต้องทิ้งให้หมดเลย ถ้าขึ้นฝั่งขึ้นบกตรงเลยต้องทิ้งให้หมดเลยมึงจะแบกไปด้วยเหรอขอนไม้อะมึงจะแบกเรือแพไปด้วยเหรอ โอ้ นะนะจงฟังให้ดีเนี่ยละเอียดมากแล้วนะ นี่นะอ่ะจะกลับก็กราบพระเจ้านะ นะไป อ่ะโอเค กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม น้อมนำคำสอนน้อมนำคำสอน นะคำชี้แนะ แต่ห้ามเชื่อน้อมนำคำสอนแต่ห้ามเชื่อชี้ให้เห็นไปพลางๆก่อนเปรียบเสมือนขอนไม้ลอยน้ำนะ ไม่ใช่เชื่อไปเลยอาจารย์อ่าพระพุทธเจ้ายังบอกว่าห้ามเชื่อสิบประการเห็นไหมครูบาอาจารย์ก็เชื่อไม่ได้นะเขาพูดเพื่อให้เข้าใจไม่ให้ไปเชื่อเข้าใจไหมอ่ะ นะจบนะอ่าโอเคนะขอให้เจริญในธรรมนะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญใครที่ฟังอาจารย์สุดนะไม่เข้าใจฟังบ่อยๆไม่เข้าใจฟังบ่อยๆและฟังทุกคลิปและฟังบ่อยๆนะถ้าใครเริ่มเข้าใจรู้สึกเอะใจแล้วจะเข้ามากราบตีนอาจารย์สุดเองร้องผมร้องไห้เลย จะบอกให้ นะมากราบตีนแล้วกูจะได้บรรยายทำให้ฟัง ประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงหลุดขาดเหมือนคุณเกษม คุณหมอศรียาและลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ยขาดไปเลย นะขนาดเมียของลูกศิษย์เองมานี่รู้เลยว่าจะควรพูดขนาดไหนขนาดไหนจบกลับบ้านสบายเลย นะเข้าใจไหม นะเข้าใจไหมนะ มึงจะไปสั่งซื้อแฟลชไดรฟ์กูบอกว่ายากแล้วบอกให้เลย มึงต้องมากราบตีนกูอย่างเดียว นะอ่าขอให้ทุกคนอย่าเจ็บและอย่าจน จงเข้าถึงนิพพานในชาตินี้เจริญในธรรมเจริญในธรรมเจริญในธรรม